ก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำแนวทางในการเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเล่นได้สองวันนะครับ ก็เลเวลอยู่ที่เลเวลยี่สิบสี่นะครับ พลังก็ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ก็มีตัวแบบ ไม่ถือว่าหวือหวานะครับ แต่ก็พอใช้ได้อยู่ อาวุธนะครับก็เริ่มต้นมาก็ได้เป็นประทัดเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเก้าสิบแปดนะครับ ก็มีไข่นะครับ ก็ ชิ้นละหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเพชรก็ได้ห้าเศษนะครับ เศษสัตว์เลี้ยงเราสามารถเลือกได้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีครับ อาโปครับ เตโช วายโย แล้วก็พูดปัตตภีครับ ล็อก เอ่อ ผีเล่ร่อนครับ แล้วตัวอะไรอีกจำไม่ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสัตว์เลี้ยงในไข่นะครับ ก็ซื้อแปดชิ้นนะครับ ก็จะได้สัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับ ตัวผมก็เลือกเป็นวายโยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีความไวเยอะนะครับ แล้วก็ skill ใช้งานนะครับ มันเป็นทะลุ map นะครับ สำหรับผมนะครับ มันปาง่ายนะครับ แต่สำหรับคนมือใหม่นะครับ มันอาจจะปายากนิดนึงครับ เพราะว่าไม่รู้จุดตำแหน่งของผู้เล่นนะครับ ว่าปาตรงไหนถึงจะโดนหรือไม่โดนนะครับ แต่ตัวนี้มันดีครับ มันแอบแล้วก็ปาได้นะครับ ก็ skill ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็ถือว่ามือใหม่หรือผู้เล่นใหม่นะครับ ดีมากครับสำหรับ patch หลังๆนะครับ หรือผู้เล่นแบบ เซิร์ฟไม่รู้อะครับว่าเซิร์ฟไหนครับ แต่ตอนนี้ผมเล่นเก้าแปดถือว่าดีมากครับดูครับนี่ ลงแรงครับ อันนี้มันน่าจะปกติครับ เซิร์ฟไหนๆก็มีครับ เริ่มแรกๆก็มีครับ แต่นี่ครับ เห็นไหมครับ level up master ครับ เลเวลถึงยี่สิบแปดนะครับ ก็จะได้เพชรและก็ อี พี เพิ่มครับ นี่ อันนี้เป็น quest ของกิลนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครับ นี่ครับ ฆ่าศัตรูได้ครับ อันนี้ฆ่าใน rank ครับ แล้วก็อันนี้ฆ่าในโหมด ทั่วไปครับ ได้ทั้ง ตราสัตว์เลี้ยงครับ ไว้สุ่มหาสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ครับ อะไรอีกครับ สงครามรายวันครับ นี่ครับ วันต่อวันครับ ลงแรงสิบสองรอบนะครับ แล้วก็ลงดันอีกห้ารอบนะครับ ก็จะได้รับ เอ็กซ์ พี ทั้งหมดครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผม ผมมองว่าครับ ก็เลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีครับ สำหรับผมนะครับ มีอะไรอีกครับ อันนี้จะฝูงนะครับ อันนี้เหลือค่าแบต ก็ส่วนมากกิจกรรมก็เป็นเดือนนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ยกเว้นกิจกรรมที่เพิ่งมาครับ ที่มีทุกเซิร์ฟนะครับ ก็หนึ่งอาทิตย์นะครับ หกถึงเจ็ดวันนะครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับ นี่ครับเลเวลถึงยี่สิบห้าครับนี่ แต่ของอีกแล้วครับ อันนี้ก็ดีครับ อันนี้เป็นรูนพิเศษเวลห้านะครับ น่าจะไม่ทันครับเพราะว่าหมดวันที่ อาทิตย์หนึ่งครับ โอ้รูนเลเวลหนึ่งร้อยนะครับอาทิตย์หนึ่งครับน่าจะไม่ทันครับ ก็ถือว่าดีครับ นี่ครับผู้เล่นมือใหม่ครับสำหรับสายเติมนะครับก็มีหมุนลอตโต้ได้ เศษเซริลด้วยนะครับแต่ตอนนี้มันมีในร้านแรงครับ เปิด เดี๋ยวเราไปดูรูนกันครับ เดี๋ยวรับ เอ็กซ์ พี ก่อนน่าจะเวลยี่สิบหกแล้ว เวลยี่สิบหกจริงๆด้วยครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของรูนนะครับก็มีรูนไหนก็ใช้ไปก่อนครับส่วนรูนม่วงครับ ก็หาพวกอัตราคิครับโจมตีธาตุครับ คือเป็นรูนที่นิยมแล้วก็ ดีครับสำหรับเริ่มต้นนะครับ มีเจาะเกราะครับ ความเร็ว โจมตีธาตุครับสามรูนนี้ครับ คือดีมากครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ เวลสองอัตราคิครับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับส่วนรูนนะครับก็ ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับเดี๋ยวก็ได้เองครับ แต่รูนที่ควรซื้อนะครับรูนม่วงครับก็มีอัตราคิครับ ความเร็วเจาะเกราะโจมตีธาตุครับสี่รูนนี้นะครับ ดีมากครับ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด battle ให้ดูครับกับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับวายโยมันเกรียนมันเกรียนยังไงนะครับ ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ เผาครับห้าสิบเรทแล้วก็เลือดนะครับ โอ้ไม่เจอคนเลยว่ะ คนไหมนะ หรือว่าบอท โอเคครับ บอทครับ ไม่เป็นไรครับ คือวายโยนะครับ โอ้โห ปาเลยครับ ก็ใช้พลังงานสเต stamina ครับ สี่สิบ หน่วยครับ cooldown skill นะครับ สี่ turn นะครับ กด skill ใช้งานครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ห้าม heal ครับ นี่ครับ นี่ ต้องปากลางๆตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ห้ามฮิวครับ ดีมากครับ <laughs> จะตกแล้วอ่ะ ไอเชี่ยตกแน่ๆ บินแบบนั้นนะ โอ้โห ติดอีก ต้องเจาะว่ะ โอเคครับ เหมาะกับแอบยิงนะครับ คือดีมากครับ นี่ เห็นไหมครับ มันไม่มีมุมให้ยิงครับ ก็ใช้ skill วายโยได้นะครับ นี่ครับ มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีนะครับ ข้อเสียครับ ถ้าไกลๆครับปาไม่โดนก็คือวืดเลยครับ พลาดไปเลยครับ คือมันทะลุแมปครับ ข้อเสียก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าข้อดีครับ มีแต่ข้อดีครับ สำหรับคนปาไม่แม่นครับ ก็ปาใกล้ๆครับ แต่ถ้าคนปาแม่นครับ ไกลๆก็ไม่เป็นไรครับ ก็พยายามปากลางตัวนะครับ อย่าปา ใต้เท้านะครับ เพราะว่าบางครั้งครับ มันบั๊กรู้สึกว่ามันใต้เท้ามันไม่ค่อยโดนครับ กลางตัวแน่นอนเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ก็ขั้นต่อไปนะครับ ก็รอนะครับว่า อะไรจะเปิดอีกครับ ก็เวลสามสามนะครับ นี่ครับ จัดกลุ่มนะครับ เปิดครับ ก็อีกนานครับ สามหกนะครับ ได้สัตว์ขี่มานะครับ นี่ สี่สิบสอง ครับ ปลดล็อก ด่านสำรวจนะครับ นี่ครับที่สำคัญครับ นี่ครับ เวลสี่ห้าครับ ปลดล็อกผลึกธาตุครับ ทำให้สัตว์เลี้ยงตีแรงนะครับ รับเพชรครับ ในส่วนของอัปเกรดอาวุธนะครับ ก็มันมีอยู่แค่สี่อย่างนะครับ มีเลือด พลังโจมตี ป้องกัน แล้วก็ความเร็วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความเอ่อ turn ก่อนนะครับ ก็อัพความเร็วเยอะๆนะครับ หากได้ damage ครับ ก็อัพพลังโจมตีครับ หากได้เลือดเยอะๆครับ เอช พี เลยครับ ป้องกันก็ พลังป้องกันนะครับ ส่วนมากเขาจะเน้นพลังโจมตีครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ เพื่อแย่ง turn กันครับ โอ้ level up อีกแล้วครับ ก็ level up โคตรไวนะครับ รู้สึกว่านะครับ เล่นใหม่ครับ แค่สองวันครับ ก็เกือบเลเวลสามสิบแล้วนะครับ เมื่อก่อนไม่ได้ขนาดนี้นะครับ นี่ก็สองวันนะครับ ไม่ได้เข้าประชุมกิลด์นะครับ อดได้ อี เอ็กซ์ พี เลยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ